อุ้ยน้ำหนักฉันลดมา5โลอ่ะก็คุณกินเยอะขนาดนั้นก็อ้วนเป็นธรรมดาบอกว่าลดมา5โล และนี่คือเวลาที่คุณหาโทรศัพท์บนโซฟาไม่เจอเอาเฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหนวะ สงสัยจมโซฟาไปแล้วหน่อย อยู่นี่ไง เอาเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย โยนทิ้งแม่ง ชิบหายกูเป็นแล้วและนี่คือเวลาที่คุณดูหนังอยู่แล้วมีโทรศัพท์โทรเข้ามา ซึ้งว่ะ ขายไปเต่าอย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะลดไหม แล้วเข้ากินเลยกว่านี้ ทำไมลูกอาบน้ำแล้วไม่ปิดน้ำเนี่ยไม่ผมไปขี้เฉยๆฮะ นั่นไง และนี่ความสุขและที่คุณอยู่ในลิฟต์ เมื่อมีคนเข้ามา คุณไม่แต่งงานกับผมเหรอไม่แน่ใจแน่ใจสุดๆโอ้โหโคตรเยี่ยมไปเลย อุ้ยชิบหายแผ่นดินไหวเฮ้ยแผ่นดินไหวอีกแล้วขอร้องลุกขึ้นเถอะฉันกำลังฟังแรงสั่นสะเทือนของโลกอยู่บ้าหรือไงเนี่ยและนี่คือกาแฟเดลิเวอรี่ โหนั่นไงกาแฟมานู่นแล้วโอ้โหรอตั้งนาน ตกพื้นแล้วกูไม่แดกนะเว้ยนั่นไฟเขียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ซ้ายนี่ ลงไปไม่เอาไงต่อพีคเมื่อคุณจะไปเรียนเทควันโด เอาสายเหลืองมาให้ผมที ผมขอย้ายที่เรียนด่วนเห็นไหมคุณไม่เคยจะฟังฉันเลยเนี่ย ใจเย็นๆ ไม่ว่าเสียงอะไรผมก็จะไม่ตื่นแต่ถ้าเป็นเสียงรถไอติมแล้วก็ และนี่ความสุขและที่เพื่อนมีครอบครัวแล้วเรายังโสด เอาเลยเพื่อน โอเค กูยังหาแฟนไม่ได้เลยนี่ใครเปิดแต่ก๊อกน้ำได้ไม่ปิดอีกแล้วเนี่ย กระต่าย เพลงเนี้ย โอเคเย่ จูบเก่งเนี่ยขอบคุณครับแม่แม่ผมหมายถึงแม่กูโดนอีกแล้ว และนี่คือความรู้สึกเล่นคุณก้มเก็บของแล้วหัวโขกขอบโต๊ะโอเคผมเจอแล้ว ไอ้โตเอ้ยมึงรู้ไหมกูเจ็บหัวชิบหายเลยเนี่ยพรุ่งนี้กูจะเผามึงพรุ่งนี้กูจะเผามึง